ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ในรายวิชาสังคมศึกษาห้ารหัสวิชา สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นวิชาสังคมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับซึ่งในเทอมนี้หรือในภาคการศึกษานี้นะครับที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าจะมีเรื่องแรกก็คือเรื่องของแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และก็มาเรื่องของทวีปอเมริกาเหนือและก็อเมริกาใต้นะครับซึ่งเป็นทวีปโลกใหม่เลยนะครับเรามาเรียนจากที่ม หนึ่ง ม สอง เราเรียนทวีปโลกเก่าไปเรียนเรื่องของการเป็นมาของพัฒนาการทวีปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอเชียก็ดีเอออสเตรเลียและโอเชียเนียก็ดี รวมไปถึงพอในม สอง เราเรียนยุโรปนะครับแล้วก็แอฟริกาซึ่งเป็นการการทวีปนะครับซึ่ง เราก็มีเนื้อหาเต็มแล้วแต่วันนี้เรามาเรียนโลกใหม่ซึ่งเป็นโลกที่เกิดการค้นพบในช่วงของมีการเดินเรือนะครับของ ในในในช่วงที่มีการเดินเรือในยุคประวัติศาสตร์นะครับซึ่ง เรามาดูนะครับทวีปอเมริกาเหนือเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยเป็นทวีปที่ นะครับอยู่ทางซีกโลกเหนือทั้งหมดเลยนะครับถ้านักเรียนดูดูลักษณะของแผนที่แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ของทวีปอเมริกาเหนือกันก่อนว่าทวีปอเมริกาเหนือเนี่ย เป็นอันดับที่อะไรใหญ่เป็นอันดับที่อะไรของโลกนะครับทวีปอเมริกาเหนือนี้ใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลกนะครับรองจากเอเชียซึ่งเป็นทวีปที่เราอยู่นี่เองนะครับแล้วก็ทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นทวีปที่เขาเรียกว่ากาลทวีปก็คือเป็นทวีปที่มีประชากรที่ เป็นสีผิวสีผิวดำนะครับหรือว่าเป็นชนพื้นเมืองของของของพวกผิวดำนะครับแต่ที่เป็นเหตุที่ได้ชื่อว่ากาลทวีปก็คือเป็นทวีปที่ ไม่ค่อยมีความเจริญในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสารสนเทศอะไรพวกนี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโลกเขาก็ได้พัฒนาทวีปของเขาไปเยอะนะครับรวมถึงความช่วยเหลือจากองค์กรระหว่างประเทศนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือทวีปแอฟริกาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะครับ เรามาดูเรื่องแรกก็คือเรื่องของต่อมานะเรามาดูเรื่องของภูมิภาคทวีปอเมริกาเหนือทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามภูมิภาคด้วยกันภูมิภาคแรกก็คืออะไรภูมิภาคแรกก็คือแองโกลอเมริกาภูมิภาคแองโกลอเมริกาเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีวัฒนธรรมมีแนวคิดมีความเชื่อมาจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งประเทศที่รับวัฒนธรรมและความเชื่อมาจากอังกฤษก็คือประเทศแคนาดาและก็ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาอำนาจของโลกที่กล่าวมาแล้วนะครับสองนะครับก็คือ ภูมิภาคอเมริกากลางอเมริกากลางหรือลาตินอเมริกานะครับเป็นภูมิภาคที่ตั้งอยู่ บริเวณแม่น้ำริโอแกนนะครับตอนใต้ของสหรัฐอเมริกายาวลงมาจนถึงคลองปานามานะครับโดยบริเวณเหล่านี้เนี่ยใช้วัฒนธรรมความเชื่อของราชอาณาจักรสเปนและโปรตุเกสนะครับสามนะครับบริเวณหมู่เกาะอินดีตะวันตกนะครับหมู่เกาะอินดีตะวันตกนี้ก็จะหมายรวมถึงหมู่เกาะแคริบเบียนนะครับได้รับวัฒนธรรมความเชื่อจากสเปนและก็โปรตุเกสเช่นกันนะครับ สำหรับลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือแบ่งออกเป็นสี่ สี่ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือ ลักษณะเขตเทือกเขาสูงทางตะวันตก ลักษณะที่สองก็คือเขตที่ราบภาคกลาง ลักษณะที่สามก็คือเขตหินเก่าแคนาดา เขตที่สี่ก็คือเขตเทือกเขาตะวันออกนะครับ นี่คือแผนที่แสดงลักษณะสี่เขตที่จะให้นักเรียนได้ดูนะครับ สี่เขตแรกเรามาดูนะครับ เขตแรกที่ครูได้กล่าวไปแล้วก็คือเขตเทือกเขาสูงตะวันตก เขตเทือกเขาสูงตะวันตกเนี่ยเป็นเขตที่อยู่ทางตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ เป็นเขตที่อยู่บริเวณเทือกเขาร็อกกี้นะครับ เป็นเทือกเขาที่วางตัวแนวเหนือใต้ของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ อเมริกาเหนืออย่างเดียวนะครับ ขอโทษนะครับ ต่อมาเขตที่สองก็คือเขตหินเก่าแคนาดา เขตหินเก่าแคนาดาเนี่ยนะครับ เป็นเขตที่อยู่บริเวณทางตอนเหนือของแคนาดานะครับ เขตที่สามเป็นเขตเทือกเขาภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกนะครับ ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ไปทางฝั่งขวาของของครูนะครับ เขตที่สี่ก็คือเขตที่ราบภาคกลางนะครับ ซึ่งลักษณะส่วนใหญ่การตั้งถิ่นฐานหรือการการกระจายตัวของประชากรส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณถิ่นที่มีน้ำมากนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนย้อนความไปในประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย การสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจะพบว่า คนวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยจะ สร้างสรรค์ความเจริญบริเวณแหล่งน้ำนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดแหล่งน้ำก็จะเกิดการสร้างสรรค์ของอารยธรรมนะครับ ต่อไป ลักษณะเขตภูมิอากาศ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่มีกว้างใหญ่นะครับ ตั้งอยู่บนซีกโลกเหนือทั้งหมดเลยนะครับ เขตภูมิอากาศจึงของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะพบบริเวณห้าเขตนะครับ เขตแรกก็คือเขตร้อน เริ่มจากทางเกือบติดกับเส้นเส้นศูนย์ศูนย์นะครับ เขตร้อน และไต่ขึ้นไปเป็นเขตแห้งแล้ง เขตร้อนนะครับ เขต เขตร้อนตามด้วยแห้งแล้ง อบอุ่น หนาว แล้วก็ขั้วโลกนะครับ สูงสุด สูงสุดก็คือขั้วโลกนะครับ สำหรับทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับทรัพยากรธรรมชาติของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่านะครับ และมีแร่ธาตุที่สำคัญนะครับ ซึ่งทรัพยากรแต่ละประเภทนะครับ ต่างไปตามลักษณะที่ตั้งภูมิศาสตร์และภูมิอากาศนะครับ สำหรับประชากร บริเวณประชาบริเวณส่วนใหญ่ก็บริเวณที่ตั้งหรือประชากรนะครับ ประชากรจะหนาแน่นบริเวณฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งตะวันออกก็คือบริเวณ ติดกับพวกมหาสมุทรเนี่ยนะครับ มหาสมุทรแอตแลนติกก็ดี มหาสมุทร นะครับแอตแลนติกนะครับ แล้วก็ทางตะวันตกของทวีปนะครับ บริเวณติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ และเมืองใหญ่สำคัญนะครับ ที่มีโครงสร้างอัตราการเกิดนะครับของประชากรนะครับ ซึ่งทวีปนี้มีอัตราการเกิดประชากรนี้ครับที่ค่อนข้างที่จะ มีความสมดุลแต่ยังไงก็ตามยังก็ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประชากรลดลงอยู่ดีนะครับในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ สำหรับลักษณะทางเศรษฐกิจนะครับ ลักษณะทางด้านเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือครับด้านเกษตรนะครับ ด้านการเกษตรเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมีการทำนาไร่สวนผสมนะครับ มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือข้าวสาลีฝ้าย ยาสูบ และก็ข้าวโพด ซึ่งในอดีตเนี่ยยาสูบนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่เป็นสินค้าที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการก่อนที่จะมีเงินตราต่างประเทศเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปอเมริกากลางก็จะมีอ้อยโกโก้ก็ยาสูบเช่นกันนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยจะใช้ยาสูบในการที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ แทนที่จะเป็นเงินตราต่างประเทศในปัจจุบัน ต่อไปเรื่องของด้านการประมงด้านการประมงเนี่ยทางตะวันตก ทางตะวันตกของของมหาสมุทรทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือนะครับจะมีแหล่งปลาแซลมอนและปลาทูน่าอยู่นะครับทางตะวันออกเนี่ยก็จะมีเขตนิวฟันแลนด์นะครับ ก็จะมีอ่าวเม็กซิโกที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางทะเลนะครับค่อนข้างมาก นะครับนี่คือแผนที่แสดงลักษณะเรื่องของเขตการปลูกข้าวสาลีนะครับ นี่คือการปลูกฝ้ายนะครับบริเวณตอนเหนือของเม็กซิโกตอนใต้ของอเมริกานะครับ สำหรับด้านอุตสาหกรรมด้านอุตสาหกรรมนะครับก็อุตสาหกรรมเนี่ย ประเทศแคนาดาเนี่ยจะมีการอุตสาหกรรมต่อเรืออุตสาหกรรมเรื่องของเยื่อกระดาษการทำเครื่องจักรสหรัฐอเมริกาก็เช่นกันก็มีรถยนต์มีเคมีภัณฑ์นะครับเม็กซิโกก็จะเป็นกลั่นน้ำมันเบียร์และก็ ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งเคมีภัณฑ์ในประเทศไทยเรานำเข้าเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งใช้ทรัพยากรใช้งบประมาณอย่างมากในการทุ่มทุนเกี่ยวกับเรื่องของเคมีภัณฑ์นะครับในการติดต่อกับสหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ดีนะครับ ส่วนการค้าบริการสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะครับชั้นนำของ จี แปด สหรัฐอเมริกาแคนาดา เม็กซิโกนะครับ นอกจากนี้ประเทศในกลุ่มอเมริกาเหนือนะครับมีการจัดตั้งนาฟตาเกิดขึ้นนะครับก็เป็นองค์กรความร่วมมือเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะครับซึ่งเป็นการตั้งองค์กรเหมือนกับคล้ายๆอาเซียนที่พยายามช่วยคนในกลุ่มแล้วก็มีการลดกำแพงภาษีแล้วก็ตั้งกำแพงภาษีสูงกับคนนอกกลุ่มนะครับในการซื้อขายสินค้าและแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันนะครับระหว่างประเทศในกลุ่มของตัวเองและก็นอกกลุ่มนะครับ ลักษณะทางสังคมของทวีปอเมริกาเหนือ แองในส่วนของแองโกลอเมริกาเนี่ยนะครับแคนาดากับอเมริกาเนี่ยแคนาดากับอเมริกาเนี่ยจะรับความการพัฒนาหรือแนวคิดด้านการเมืองในอดีตมาจากประเทศอังกฤษนะครับที่จะครอบงำเข้ามาแล้วก็มีการนับถือศาสนาก็เป็นศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะครับ คล้ายกับนิกายของบ้านเรานะครับส่วนอเมริกาและหมู่เกาะแคริบเบียนเนี่ยนะครับมีความเชื่อของสเปนและโปรตุเกสเพราะเนื่องจากสองประเทศนี้ในอดีตเนี่ยเป็นอาณานิคมของกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับกลุ่มประเทศอเมริกากลางและกลุ่มแคริบเบียนนะครับซึ่งมีการผสมกันระหว่างชาวอินเดียนอินเดียแดงนะครับหรือชาวพื้นเมืองเนี่ยกับพวกชาวสเปนนะครับ ทำให้มีความแตกต่างและขณะเดียวกันเนี่ยทำให้กลุ่มเหล่านี้เกิดการแบ่งชนชั้นความแตกต่างทางชนชั้นเกิดขึ้นมีกลุ่มคนยากจนมีกลุ่มคนรวยนะครับทำให้เกิดการช่องห่างกันระหว่างของกลุ่มชนชั้นนะครับในบริเวณอเมริกากลางและก็หมู่เกาะแคริบเบียนนะครับ ทั้งนี้นะครับอเมริกากลางและหมู่เกาะแคริบเบียนเนี่ยใช้ภาษาสเปนและก็นับถือนิกายโรมันคาทอลิกนะครับซึ่งจะต่างจากแองโกลอเมริกาสำหรับครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับติดต่อครูได้ตลอดเวลานะครับทั้ง Facebook และก็ ไลน์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ